สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ <laughs> ก็ตอนนี้มาอยู่ที่โรงแรมอิมโฮเทลค่ะ ตรงท่าแพนะคะ ตรงประตูท่าแพใกล้ๆกันเลยนะ แต่ว่า รถวันนี้เราจะเช็คเอาท์นะคะ เพราะว่าเราจะต้อง ไปเที่ยวกันต่อเนาะ ก็ วันนี้จะขึ้นไปที่บนดอยสุเทพค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวแถวนั้นก็ไปเจอกันได้นะคะ ก็จะเที่ยวแถวๆบนดอยก่อนนะคะวันนี้นะ ก็ตอนเย็นก็จะไป หาอะไรกินกันนะคะนะ ก็จะเช็คเอาท์ด้วยค่ะ แต่ยังไม่เช็คเอาท์ตอนนี้นะคะ สักพักหนึ่งอะค่ะ นี่วันนี้เราใส่ผ้าถุงนะคะ เราซื้อมาเมื่อวานที่ไปเดิน ที่ตลาด บัวลายอะค่ะ ตัวละ100ผ้าถุงแบบว่าน้องรถก็ใส่ไม่เป็นหรอก มันเป็นผ้าถุงแบบบ้านนะคะ นะผืนละ100 บาท ก็จะบอกว่าใส่ผ้าถุงนี่มันโออย่างนึงนะ มันทำให้ดูเราแบบ ดูเป็นคน มีสะโพกมีส่วนทรงอะค่ะรู้ว่ามันโอนะรู้ว่าทำไมตอนนั้นเราไปพม่าเราเห็นสาวๆพม่าแล้วหุ่นดีจังเอามานั่งสังเกตเออใช่ ผ้าถุงมันทำให้เราไม่ดูมีหน้าท้องอะ ประมาณนั้นนะเนาะรู้ไม่รู้นะว่ามันโออะ <laughs> ก็ตอนนี้เอากระเป๋าไปไว้ที่รถกันค่ะ ก็จะเดินดูอะไรเรื่อยๆไปเปื่อยแถว ในตัวเมืองนี้ก่อนค่ะ ไปวัดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ก็เดี๋ยวเรา มาเจอกันอีกทีแล้วเราจะพาไปเที่ยวหลายๆที่นะคะ วันนี้นะโอเค กำลังจะเดินไปวัดกันค่ะ ทำเนียนค่ะเป็นนักท่องเที่ยว <laughs> เหมือนไหม เดินไปวัดอันดับแรกนะคะนี่หนุ่มๆเดินนำหน้ามาแล้วค่ะ นี่เขาเรียกถนนอะไรก็ไม่รู้อ๋อวัดหมื่นล้านเหรอ เป็นเหมือนกับขายของทั่วไปนะคะ หนุ่มๆเดินนำหน้าไปแล้ว อะเจอ เออ <laughs> ไป เราไปกันเรื่อยๆนะ นี่กำลังนั่งตุ๊กกันนะคะ ไปเที่ยว เกียดเดิน รู้สึกว่าถ้าเดินแล้วใช้เวลานะคะก็เนี่ยนั่งตุ๊กอยู่ค่ะ เที่ยววัดเที่ยววัด Pero no tiene dientes
¿No tiene?
No tiene dientes. ¿Ah?
Bien, bien,
Ya, ya, ya. Ahora, eso le parece.
<laughs>
Sí, hacía ya mucho tiempo que no tuk-tuk, ¿eh?
นี่ค่ะ ร้อนค่ะ ก็เลยต้องมานั่งแวะ ตรงข้างวัดพระสิงห์นะคะ เขามีขายของนะ ก็พอดีเลย
มะนาว
เซอร์
Puedo probar esa ahí. Puedo.
Sí, sí. นะ Qué bien. Está muy dulce.
No, amargo. Está más dulce este.
อ่า
Está bien, ¿eh?
Sí.
Para hacer limón no es.
ร้อนค่ะร้อน เฮ้ยอันเนี้ยรถอุตส่าห์แบบว่า ซื้อมาสองไม้นะ แต่ไม่อร่อยเลยอ่ะ
Ah, así con todo.
อืม
Ah,
เหมือนก็ใช้อะ
mamá, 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 mamá.
เซเบียง เหมือนก็ใช้ กากมะพร้าวเออ มะพร้าวอะค่ะเขาไม่ได้เอามะพร้าวไปเหมือนต้นฉบับเขาจะ เอามะพร้าวไปคั่วใช่ไหมคะ
Mm,
แต่อันเนี้ยเหมือนเอากากมะพร้าวมาผสมกับน้ำตาลอะเขากินแล้วไม่อร่อยเลยไม่ชอบเลยแบบนี้นะ
อร่อย
มันไม่ original เหมือนที่บ้านเราแบบพิษณุโลกอะ นั่นของแท้เลยค่ะคือคั่ว เอามะพร้าวไปคั่วใช่ไหมคะ แล้วมันจะกินอร่อยอะอร่อยอะ
Todo arroz, ¿eh?
เก็บอร่อย
Ujú. Hola, Pedro uno.
¿Qué es eso? ¿Qué lleva dentro? Coco o algo, ¿no?
Come cara.
¿Eh?
Sí, con todo. Date todo.
Comida ya, pero pasa lo que lleva, no es por no.
No sé tampoco.
อืม ก็
Ahora poco.
น้ำอัญชันค่ะ
Pues muy bien así, ¿eh?
นี่ รถมานั่งกินซูชินะคะ พอดีเป็นร้านของแฟนคลับอีกคนนึงค่ะ ที่เขาแบบว่า เห็นรถมาอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยมากินที่ร้านด้วยนะอะไรเงี้ยก็เลยแวะมากินกันค่ะ กินไปแล้วยกนึงนะ เนี่ยเยียบแล้วสั่งไหม ไม่อิ่ม อ่ะเปโร
Bueno, a ver.
เปโรจับตะเกียบไว้ไปนี้อ่ะ
Aprovecha.
ซูโยเอา
Saba, Roy.
อือฮะ
¿Eh?
อันนี้เป็นสาหร่ายค่ะ เอาสาหร่ายมากิน จริงรสกินแต่อันนี้ก็อร่อยอยู่นะเนี่ย
Déjame ese estoy practicando simplemente, déjame ese.
เนี่ยอ่ะยังไม่รู้ ปีเตอร์หยิบไม่เป็นค่ะตะเกียบ หยิบเมื่อกี้อันแรกเละหมดเลย นี่นี่นี่ได้ละได้ละ
Mm.
สลายร่วงหมดเลย
Va mejorando.
อืม
De que es de algas.
อืม
¿Cuál es?
เป็นของชอบเลยนะคะเนี่ย
Wakame, wakame.
อืม
Está caliente. Japanese tea.
Japanese tea ก็
Está muy rico ese de poco.
วันนี้นะคะ ออกจากโรงแรมกันใช่ไหมก็ไปเที่ยว
Para del huevo. ¿Sí?
วัดกันค่ะ 2-3 วัดนะ แล้วก็ไป อะไรอะไปซื้อ
Por eso no te dejo nada.
ผ้าพัน คออะ
Comí el primer día, unos cuantos. Y luego se la caja.
ที่เขา
Buah, y otro más ahora, ¿eh?
เป็นเกี่ยวกับทอค่ะ ไปดูด้วยอะไรด้วยนะ แล้วก็
Me pedí tres, dos para mí pidió.
ไปดอยสุเทพมาแล้วก็เพิ่งกลับมากันนะ
<laughs> Es buena, pero
คะ ก็ลงจากดอยสุเทพประมาณทุ่มหนึ่งได้ ถึงร้านนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าๆค่ะ ก็มาสั่งกินกัน
อร่อยไหม
อืม
อืม <laughs> อืม
อร่อย อร่อยมาก
Arroy, tienes que contestar arroy, arroy.
อร่อย
Yo comí dos de sal,
อืม
uno de tuna
อืม
y otro no sé de qué era.
Mira, Ross lo coge distinto, muy distinto a ti, ¿eh?
¿Cómo?
Ross lo coge muy distinto a ti.
Sí, sí, muy distinto, más fino, más. Pero yo no sé cómo ella.
อืม
Coge un tutorial de YouTube.
Ella te hace como así y ya se para y ya coge. Yo no, yo es más brusco. Más brusco, pero funciona.
Funciona, sí, sí.
El mío funciona a perfección.
ก็ พอดี ร้านของคุณ นะคะ ชื่อร้าน นี่ค่ะกัจจังนะคะกัจจังซูชิ
Mm.
ราคาไม่ค่อยแพงนะคะ15 บาท20 บาทเนาะ10 บาทอะไรประมาณนี้ค่ะ เมนูทั่วๆไปนะ
Sí, muy bien de precio, ¿eh? Y muy rico, ¿eh?
มิสเตอร์บอกว่าราคาโอเคมากเลยแล้วก็อร่อยค่ะ
Rico, ¿eh? Mm.
ก็เดี๋ยวจะไปพักพอดีเขาแนะนำค่ะราคาถูกที่พักอยู่เป็นที่มหาลัยแม่โจ้นะคะยังไม่ไปดูเลยนะเดี๋ยวจะลองไปค่ะ ก็เขาให้ดูภาพดูอะไรสวย <laughs> ถูกด้วย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาปีเตอร์ไปดูหมี ปีเตอร์ไม่เคยเห็นหมี
Mira,
Entero.
para Kazu. <laughs>
มิสเตอร์บอกว่าฝาก วาซาบิให้คัตสึซังด้วยนะคะคุณลาส
Kazan,
คัตสึซังค่ะ
Kazan podía comer bien. A mí me hace oh.
มิสเตอร์ไม่เคยเห็นหมี จะพามิสเตอร์เอ้ยปีเตอร์ไม่เคยเห็นหมีเดี๋ยวจะพาปีเตอร์ไปดูหมี พูดเล่นนะตลกตลก เมื่อกี้เขาอาหารมานะ รอตั้งนาน กินกันไม่ถึง2
Comimos sopa
นาทีเกลี้ยง
también. Sopa, pero que ya no hay <laughs> para enseñar.
แล้วก็มัน
Miso soup.
ซัดไปเกลี้ยงเลยเหมือนกัน
Ah, pero en el tuyo no hay, ¿eh? Mira el mío cómo quedó.
มิสเตอร์เกลี้ยงทุกอย่าง
Todo vapor.
มิสเตอร์เกลี้ยงทุกอย่างเรากินอะไรก็อร่อยทุกอย่างจริงไม่อยากเชื่อเลย
No hay nada.
ยกเว้นอันนี้ไม่กินในวาซาบิ กินหน่อยๆ ตอนนี้รถมา กินซูชินะคะอยู่ที่ร้านของคุณจ๋า
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เป็นเจ้าของร้านนะคะชื่อร้านอะไร
กระจังซูชิค่ะ
กันจังซูชิเลยโชว์หน่อยเนอะ
นี่ค่ะ
ก็เป็นร้านซูชิ
อันนี้นะคะ
นะคะไม่แพงนะคะ เป็นชิ้นนะคะ
มองเห็นไหมคะ
ชิ้น10 บาท15 บาท20 บาทอะไรประมาณนั้นอย่างนี้นะคะ อยู่ตรงไหนคะร้านของคุณจ๋า
อยู่ที่แม่โจ้ค่ะแม่โจ้ตรงหนองจ๊อมค่ะ
รถก็จำไม่ได้
มาเยี่ยมชิมเยี่ยมชมกันได้นะคะ
ก็
ยินดีค่ะ
อร่อยค่ะอร่อยแล้วก็เนี่ยรถกินกันเรียบร้อยนะดู ปีเตอร์ปีเตอร์มิสเตอร์อร่อย <laughs> กินกันเรียบร้อยค่ะอร่อยมากก็
ก็ยินดีมากนะคะที่คุณรถมาเยี่ยม
<laughs> มาเยี่ยมเพราะว่าคุยกับคุณจ๋าตั้งนานเนาะใน Facebook คุยกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เนี่ยพอดีมีโอกาสมาเที่ยว
Money, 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 king, king,
<laughs>
อร่อย
ค่ะ
ก็มาเที่ยวแล้วก็พอดีคุณจ๋าก็เลยบอกเอ้ยงั้นมากินที่ร้านมากินที่ร้านก็เลยมาเนี่ยค่ะก็โอเคขอบคุณคุณจ๋ามากร้านดีร้านดีมาก
อ่า ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
อร่อยค่ะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
คุณจ๋านะคะ อย่าลืมแล้วก็ถ้าเกิดมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ก็มาแวะทานได้นะคะ ร้านของคุณจ๋าชื่อกัจจังนะกัจจังซูชินะคะ
00874496529 ค่ะ
เออ
ยินดีค่ะ
<laughs> คุณจ๋านะคะ
อาริกาโต
<laughs> โอเค แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ